ไฟหนูเด้อ
เออ
อย่าบังไฟนะจ๊ะ
เอาเพื่อให้ระยะเวลาระวงรอบนี้จะเป็นเกียรติให้แก่ท่านดี
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนจ้าสบายดีพี่น้องเอฟซี
เออ พร้อมด้วย คณะเพิ่น
ทุกทุกท่านเด้อ
เออเจ้า
มื้อนี้ซอดไม่ออกงานนี่ละจ้า
ท่านเด็กเนาะเอ็มสิบหกเฮา
บ้านหอย
ในกระทานนา
บ้านนากระเสาะพี่น้องมื้อนี้บ้านนากระเสาะ
ชิ
เมืองโอทุมพรบ้านนากระเสาะ
เดิน เจ้า มาจาก
ขี้โพ
บรรดาบ้านนานาสังเออคนใน
โอ้ยอัดไว้ก่อน
ตรงเอาคนใจผมได้คนเอาในตัวระดับเรียนมาอย่างว่าซะเออ
ขี้โพออก
ข้าก็ มันยากดอกว่าวนี่เนาะเขียนน้ำว่าวน้ำเขียวดอกว่าวได้ดอก เออ
เป็นงานเป็นงานดองจ้ะพี่น้องมื้อนี้
แล้วพวกนี้เพราะนา
งานดอง
ก็เป็นเกียรตินะทั้งนาท่านดีพร้อมด้วยมุขณะเพิ่นเออพอดองไม่ดองเข้าเจ้า ขวัญใจพวกไม่ได้เอาในตัวระดับเพิ่นเองนะเจ้าเออโดยกันเนาะ เออมาจากบ้านรุ่นบ่ สงสัยแหละเขียนน้ำหม้อในเดียวนี่ เออเจ้า อาเชิญเนาะ เพื่อให้แก่ยามเวลา และพวกรอบนาในภูคา เออ
มื้อนี้เปลี่ยนวงเลยพี่น้องมื้อนี้
คันได้การคนเดียว โดยยังหลายในพี่น้องเฮา
วงดนตรีหนุ่มสุขสันต์บันเทิงศิลป์
เออญาติพี่น้องมีของขวัญประกอบส่วน เออในงานนาเอวขอบคุณเนาะ
มื้ออื่นนี่จะสิพ้อวงใดอีก
เออ โดย อาเชิญเนาะ
ช่วงนี้อ่า
เพื่อให้แก่ยามเวลา
แยกแยกกันกับอ่าทีมงานของสาวสุปรีพี่น้อง
เออ ท่านเดช
ไป
พร้อมด้วยคณะ
ปั่นป่องกันไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ และขวัญใจพวกอะไรของเพิ่นพอดองมันเนาะ
เมื่อคืนนี่อยู่บ้านดงน้อยบ้านดงน้อยของเรา
เดินทางมาจากพูนไกลเลยพี่น้องเฮา ขวัญใจพวกอะไรเอาในโต๊ะในทางเพิ่นเองว่าอย่างภาษาเพิ่นน่ะเออเชิญ
เอาเขาปอดมาไว้เลยนะไปทางไหนหรอวะ
ถ้าว่าได้ยินเสียงโฆษกประกาศถึงทีละวงในเชิญ ออกมายืนบนต้นกายกลางเทิง อธิพิเกียรติให้ท่านเดชเพิ่น โดยขนาด เบิ่งเด้อ มามักจับไป เออผู้ข้าเห็นอยู่ โอ้สนุกเสียใจเสียไปเถอะ
อะไรแสนหนึ่งฮ่าปั่นกันกับมือคีย์บอร์ดคนละห้าสิบพัน
เออ โดย นี่แหละแขจับครับ
จ้า
แต่เลี้ยวหาหน้าโคศกหน้าแดงๆหน้าตูก็บ้านเป็นเมื่อตะกี้นี่เออครอบครัวของข้าเนี่ย
ไว้ผู้ใดเนาะ
ก็จึงครอบครัวตัวเองโอ้ยขนาดก็หนึ่งสลังสี่เนาะสายเนาะ เออสายเลย เออเย็นใกล้เย็นใกล้เนาะตัวนั้นเนาะ เออเห็นใจไง อาเชิญเนาะขอใจพวกอะไรของท่าน
ถามเมื่อพ่อไอ้วันตี้
ยืนแล้วค่อยมาทีนึงเลยแล้วก็วิธี
ถามเมื่อพ่อไอ้วัน
ท่านเดช
ขี่รถจักรคือกัน
เจ้า เอ็มสิบหก
ตีสองตีหนึ่ง สองโมง
เออ บ่ พอเชียว
แต่ก็เอาไอ้วันนะพาเลิก
มาดามพ่อเย็นบ่เจ้าได้เป็นพ่อเย็น
ตีหนึ่งตีสอง
โอ้ยขอบคุณเด้อในบ้านนะนะ ผู้แก่เฮา พระเจ้าได้เห็นหน้ากันใครแน่ปันกันแน่ผู้ตู้ ไอ้สิ่งนั้นนะ มาปันลูกค้าแน่ โอ้ยไปแม่กระแตกวัน
หนทางนั้น
แม่ได้กินแต่กาแฟตัวมันตุ้ย
หนทางก็อยากตายนี่พี่น้องเอ้ย
มาฝากคุณสุขไหนจากสอง
เกิดง้อเกิดง้อบัดเมื่อบัดมา
จะชื่อจะร้องเนาะ เอา ก็ได้ หลับช่วยกันซักคนได้มันเพลงเขา เชิญท่านดีอยู่บนนี้จะไหนก็น่าเนาะพร้อมด้วยหมดกันนะ เออ โดยกันนะ เจ้า สวดสวดท่านนี้พี่น้องเขา เออ
ใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวมันหาบ่เห็นอีกพี่น้อง สร้างแนวน้อยๆหาบ่เห็น
ได้สองนี่บ่หัวหน้า เมื่อวานเด้อชาวบ้านเขาสิเมื่อห้างฟ้ากัน
เอาเดินดีสาวผู้หา
ให้ยังใจคนหลายเมีย ผู้จบถอยจะลุกบ้านแน่ พอมีแห้งเนาะเจ้าภาพเนี่ยจะดีเขา
คนบ่ว่าดี
จะเขียนจะสอนไง
แม่จังเอิ้นพี่น้องมามองมองสามเส้น
จะยืมแขนจะพื้นนั่นเรื่องผู้ขานี่ เออ
สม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 น้ำหน้า
เพราะว่าผู้ชาย ทางบ้านเขาเนี่ยเรือสอง ผู้ขาไปทางใดก็เห็นแต่ผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายได้
อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง
เพราะว่าดูเนาะ
ฮักอีหลี
จ้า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 
นอนคิดต่อแต่เขา
โดยกัน เออ เอา จะใช้กา เชิญประธานบรรณประเทศน้ำประกอบส่วนน้ำกันอาสุวนีเอ้ยถือว่าขอบคุณในเพื่อนนี้เออ เซ็กซุกเซ็กใสขึ้นมา
อย่าบอกว่าเจ้าบ่เจอลูกเขานะ
จะภาพเป็นโอ้ เชื่อ
เอาเอาอีกแล้วบ่ เอาอีหลีนี่บ่
เชิญประธานบรรณประเทศน้ำประกอบส่วนน้ำกัน
ละเห็นว่าน้องผู้หา
โอ้
ย อย่าเฝ้านายมันนี่ เห็นว่าดำปีปี อย่าเฝ้าคิดเอาเฮือไกล
แนวมัน
ขอเอานำเด้อใจ อายยามนี้ บ่แน่เออน้อง
เชิญเชิญพระทานบรรประเทศเฮา
ขอเชิญแขกทุกโต๊ะทุกท่านขอเชิญน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
อ้าว
มีเงินน้ำตายังบ่อยู่เศร้าเอาใจนางหลดสู่เจ็บสับยาสมเจ็บปากหล่นหนักของสองในเจ็บปานใดก็สิทนเด้ออายเขามีป้ายสีแดงกับเสือเลยบ่เอิญตามน้องมีหน
เอวเอวทางไหนเอว
เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สน โอ้คนจนอย่างน้องอายบ่มองตามใจงอเท่าไรยิ่งเกียดรา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงเนอเรา แรกรักเคยเอาใจพอคนไปเลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยก็ยังเอาคืนไปยืนให้ใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาคืนไปยืนให้ใส่นิ้วใส่ใส่ก็ยังสวยรวยขอแน่ใส่แบงค์ขาดบ่แม่นน้ำกันไปได้เลยมันได้เบิกกันในบัญชีอายบ่มีความหมายกว่านางน้องกว่านางน้อง
พี่พี่พี่ ผู้ใดกินเหล้าบ่เฮกินเบียร์บ่ห้องญาติผัวได้เสียมาเสียมา
จะได้ตามคำขอเด้อสมประกาศเจ้าของเอาช่วงนี้มีต่อพี่น้องสองสามผลงานเพลงสดบอกความมวลความซื้อในพี่ให้น้องสักก่อน
โดยกันหน่อย ขอเสียงได้ไหมขอเสียง
ขอ
ขอเสียงไม่ห้ามไม่หมายเลยเด้อผู้ใดลอยผัวมาขอเสียงแน่
ผู้บ่าวเมียปล่อยลงมาพอแล้วอยากได้แนวไว้เด้ผู้ว่าคนคืออายหายากเด้อแถวเฮามักใจเจ้าเด้ผู้บ่าวเมีย
ห่วงสำคัญของเขายังอยู่ไผว่าสุขก็สั่งเขาสาบา รอพี่หน่อยก็ถือว่าทรมานยังตามกันแต่ว่าจะลอยได้
สาวๆมานั่งเป็นหมู่ ลูกหัวหน้าพี่น้องเอ้ยงามๆ
ขอเสียงไม่ต้องขอเสียง
มันมืดเนาะแล้วบ่เห็นความงาม
จะได้ได้ตัวเพื่อจะได้ตัวเพื่อผู้ไปมา
มันมืดจ้ามันมืดเลยบ่เห็นความงาม
โอ้เทผู้น้อย
เย
ผู้น้อ่ยหัวใจอายได้น้องรอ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 ที่จอบลอยลงมา
หนาว
กินเถอะ
<laughs>
น้องยา
ฮะ
สุดแสนเศร้า ขอบใจนะเจ้าภาพและจิตเด้อทีนี้ก็ได้สิบหกตื้นกันแล้วกันว่าท่านเนาะปีสองพันหกเนี่ยบอกที่ว่าห้างมาอาจารย์มาจัดไปขอเสียคนปลาผัวอะไรกันบ้างเนาะ
มื้ออื่นเฮาก็มีงานต่อได้พี่น้องจ้ามื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเช้านี้ก็ไปงานคือต่ออีก แต่ว่าคันมางานแถวนี้ก็สิยากแน่พี่น้องบ่ค่อยอยากเลิก
เห็ นใจ ผู้หญิง ที่เป็นแม่นาง
ประมาณสองโมง
ผัวน้องไปว่า
บ่ายโมงสองโมงแต่ละเทื่อน่ะเด้แต่
เป็นหา
เพื่อเพิ่นสิเลิกอะนะพี่น้อง
มาแล้วหลายปีเขาทิ้งเจ้าไปเหตุใดน้องมีนาคีแต่ก็ยังยินดีมาเป็นสามีของนา ถึงเป็นแม่หางทำสาอายก็สิเอา
มื้อเช้าบัดงานกลางเว้นอีกได้พี่น้องจ้า
ของาน เลี้ยงลู กแทนเขา ขอเอาน้องมาห่วงทาง ลูกสองสามสี่ อายยินดีจะเลี้ยงสวยนั้น บ่ติว่าเป็นแม่หาง บ่ว่าน้องเป็นผัวเก่า บ่ดีว่า เป็นของเขา ที่เขาใช้มา ถึงคุณเขาได้สิว่า อายนี่นะ ขอดูแลเจ้า เบี้ยงานการสร้าง ให้น้องนางเพื่อสีสั่งเอา หากแม่ ไอ้ได้กับเจ้า ให้ยงเยา โศกเศร้าโศกา เห็นใจ ผู้หญิงที่เป็นแม่ห้าง หัวน้องปล่อยวาง เป็นหาง มาแล้วกะยา หลายคนเขาเรา ว่าแม่นา บ่มีราคา แต่ ขอพันอาสา มาเป็นยา
มาเป็นยา
หัวใจแม่ห้าง
เอาเงาเงาเพิ่นว่าเงาเด้อเพิ่นว่าเด้อ
ขอบใจนะจิตเด้อ
โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวจ้าพี่นี่จะลงคลิปให้เบิ่งก่อนเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้า
โอ้ยผู้ชายคิดไปท้าแล้วนะห้องน่ะหลายหลายคนแน่
ขอบใจนะเจิตเด้อ
เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง
บ่ดีว่า